สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำชานมไข่มุกแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ จากผงชงสำเร็จรูปตาใบไม้แดงค่ะ ชงง่ายมากๆ แล้วก็สะดวกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นผงชงสำเร็จรูปนะคะ เป็นผงกลิ่นชานมไต้หวันตาใบไม้แดงค่ะ ขนาด สามร้อย กรัมนะคะ หาซื้อได้ตามห้างแมคโครทั่วไปค่ะ ราคา หกสิบห้า บาทนะคะ ชงง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็สะดวกด้วยนะคะ หน้าตาก็จะแบบนี้เลยค่ะ ตัดปากถุงออกมาแล้วนะคะ กลิ่นของเขานะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้สองช้อนโต๊ะนะคะน้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะเพิ่มเป็นครีมเทียมหรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เตรียมแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ จากนั้นใส่บุกไข่มุกได้ตามชอบเลยค่ะตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ แล้วเทชานมใส่ได้เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูชานมไข่มุก ทำทานเองที่บ้านง่ายๆ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ